ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของ ยายหมวยคนดวงดีนะคะ วันนี้ยายหมวยคนดวงดีก็มาขอจุดธูปพี่ไข่ เด็กวัดเจดีย์ เพื่อให้เป็นแนวทางของหวยฮานอยและก็หวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่ 17 เดือนธันวาคม พ.ศ. 2564 นะคะพี่น้องจ๋า ก่อนอื่นนะคะเรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ เลขธูป เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ความแม่นขึ้นอยู่ กับความเชื่อและศรัทธา บุญคนเราต่างกันมีโชคต่างกัน มาแบ่งปันเผื่อมีโชคร่วมกันนะคะพี่น้องจ๋า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รับชมอย่างมีสตินะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำจ้า จ้าก็ขอให้พี่น้องทุกท่าน เฮงเฮงรวยๆนะคะ วันนี้ก็ขอให้แตก3แตก2อย่าลืมนะคะว่า เป็นอีกหนึ่งแนวทางให้ท่านได้เลือกนะคะ อย่าลืมไปกลับแล้วก็ไปบนไปล่างด้วยนะคะไผซื้อเลขไม่กลับระวังตับแตกนะจ้าพี่น้องจ๋า กิ้วกิ้ว ออกมาแล้วตัวบนเป็นเลข6นะคะ เลข6นะคะ มารอรุ้นกันว่าเลขที่2มันจะเป็นเลขอะไร หรือว่าจะรุ้น4ตัวที่ว่าจุดตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ที่แล้วจุดให้เลขมาเลยนะคะ ข้างบนเลข8ทั้งสองนก2ตัว4ตัวข้างบนเลข8แต่วันนี้จุด3ตัวนะคะเพื่อให้เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการเสี่ยงโชคของหวยลาวพัฒนาและก็หวยฮานอยหรือว่า รัฐบาลเวียดนามหรือฮานอย4ฮานอยนะคะ4ฮานอยก็ได้แก่เฉพาะกิจ พิเศษปกติ VIP ส่วน ลาวพัฒนาก็รอบมิดไนท์รอบสุดท้ายนะคะของวันนี้นะคะพี่น้องจ๋า ออกมาแล้วนะคะพี่น้องจ๋าก็มีเลข6เลข8รอรุ้นกันว่าเลขสุดท้ายจะเป็นเลขตัวไหนนะคะพี่น้องจ๋า ลุ้นกันนะจ๊ะลุ้นกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ใกล้แล้วใกล้แล้ว86เลข6นั้น68เลข6อาจจะเป็น98ก็ได้นะพี่น้องจ๋า98ก็ได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าวันนี้ยังไม่ได้คิดสูตรหวยเลยก็เลยจุดธูปเอา วันนี้วันศุกร์86มีสิทธิ์ที่จะเข้าอยู่นะจ๊ะพี่น้อง8668หรือว่า89นี่มีสิทธิ์เข้ามากเลยจ้ะพี่น้องจ๋าก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ ยายหมวย คนดวงดีนะคะพี่น้องจ๋า ก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงฤดูหนาวแล้วนะคะพี่น้องจ๋า ใส่เสื้อหนาวๆใส่เสื้อกันหนาวกันนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ